สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เมย์ก็มาทำภารกิจสำคัญอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือภารกิจซักผ้าขาวนะคะ ทุกคน ใครที่อยากใส่ผ้าขาวก็ต้องซักผ้าขาวแยกต่างหากละค่ะ จะไปซักลงเครื่องรวมกับที่อื่นๆเนี่ยผ้าขาวมันจะหมองนะคะ มันจะไม่สวยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะมาซักผ้าขาวกันจ้า พี่เมย์นะคะ พี่เมย์จะซักผ้าขาวแบบนี้ในห้องน้ำค่ะทุกคน เพราะว่าหลังจากที่ซักผ้าขาวเสร็จแล้วนั้น พี่เมย์ก็จะเอาเอ่อพวกผงซักฟอกนะคะ ต่างๆนะคะ ที่เราซักผ้าเสร็จเนี่ยมาล้างห้องน้ำต่อนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดนะคะ ผงซักฟอกในการล้างห้องน้ำนะคะ ทุกคน การทำแบบนี้นะคะ จะทำให้ห้องน้ำของเราสะอาดสะอาดค่ะ ทุกคนค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ พอเราซักเสร็จแล้วนะคะ พี่เมย์ก็จะนี่เลยจ้า เปลี่ยนกะละมังนะจ้า แล้วก็ขั้นตอนต่อไปคือการล้างห้องน้ำจ้า <laughs> ไม่รู้ว่ามาซักผ้าหรือมาล้างห้องน้ำกันแน่นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นแม่บ้านก็อย่างนี้แหละค่ะ วันๆหนึ่งก็ไม่ซักผ้าก็ล้างห้องน้ำ ไม่ล้างห้องน้ำก็ถูบ้าน ไม่ถูบ้านก็ทำสวน ไม่ทำสวนก็วนอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ทุกคน ทำกับข้าวนะคะ อ่า ขัดเข้าไปนะคะ ห้องน้ำของเรานะคะ เราต้องขัดบ่อยนะคะ ถ้าเราไม่ขัดบ่อย ถ้าคราบมันจับมันเกาะแล้วมันขัดยากนะคะ มันจะไม่สวย มันจะไม่สวยนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นนี่แหละถือเป็นโอกาสดีนะคะ ที่เราซักผ้าด้วยแล้วก็ถูห้องน้ำไปด้วยค่ะ ถูให้ทั่วทุกสัดส่วนไปเลยนะคะ ผนังของเราจะได้สวยๆขาวๆสะอาดค่ะ ใครที่ล้างห้องน้ำสะอาดอยู่เสมอนะคะ จะรวยนะคะ ทุกคน ใครอย่าประมาทนะคะ เรื่องของการล้างห้องน้ำเนี่ย ถ้าห้องน้ำกับบ้านของเรานะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ เงินก็จะไหลมาเทมาจ้า เงินก็น่าจะชอบอยู่ในที่สะอาดเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ทุกคนค่ะ ใครไม่เชื่อก็ลองทำดูนะ จัดบ้านให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กวาดบ้านถูบ้านนะคะ ให้มันสะอาดนะคะ เงินทองจะได้ไหลมาเทมาเข้ามาในบ้านของเรากันเด้อ อ่า พี่เมย์ก็เอาเลี้ยงล้างไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย โอ้ ห้องน้ำอะไรทำไมมันล้างนานขนาดนี้นะคะ ทุกคน ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ พี่เมย์ก็จะล้างให้หมดเลยค่ะ ทั้งฝาผนังตั้งแต่ข้างบนสุดข้างล่างเลยค่ะ ทุกคน ก็ใช้เวลาเยอะอยู่นะ <laughs> อันนี้คือแบบว่าพี่เมย์ก็แบบทำแบบคลิปสั้นแล้วนะเนี่ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอนะคะ ทุกคน พี่เมย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ในการล้างห้องน้ำด้วยก็แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่บอกโอ้ยห้องน้ำของดิฉันนะคะ อ่านี่เลย พี่เมย์จะบอกให้นะคะว่าห้องน้ำของพี่เมย์ไอ้กระเบื้องสีแบบนี้นะคะ มันจะเป็นถ้าเราไม่ล้างนะ มันจะเป็นคราบสีขาวเห็นชัดเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นกระเบื้องสีฟ้านะคะ มันก็เลยต้องล้างบ่อยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเห็นคราบขาวมันจะไม่สวยนะคะ ต้องเป็นคราบสีฟ้าวาววาบเลยนะทุกคน เดี๋ยวใครไม่เชื่อคอยดูตอนที่พี่เมย์นะคะ ล้างเสร็จก็แล้วกัน ห้องน้ำจะสะอาดมากๆเลยนะคะ ทุกคน การล้างห้องน้ำเนี่ยเราจะซื้อของพี่เมย์จะใช้เป็นสกอตไบรท์นะคะ ทุกคนค่ะ เป็นสกอตไบรท์ที่แบบถือแบบนี้ล้างมันมันสะดวกมากๆเลยค่ะ ทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นการถูพื้นห้องน้ำนะคะ พื้นห้องน้ำเนี่ยจะใช้ฝอยจะใช้แบบแปรงเหล็กนะทุกคน แปรงเหล็กขัดเลยค่ะ เพราะว่าแปรงเหล็กเนี่ยมันจะขัดอะไรพวกลื่นๆออกเห็นไหม มันจะมีพวกลื่นๆนะคะ ทุกคนที่แบบมันสะสม เราแค่นี่อาบแค่อาบน้ำนะ มันจะมีพวกลื่นๆนะคะโอ้ยฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะต้องมีคนมาเห็นนะคะ ด่าดิฉันด้วย <laughs> เออเนาะ <laughs> นะคะ จะต้องมาถูต้องมาขัดห้องน้ำให้เพื่อนดูแล้วนะคะ ทุกคน ก็นี่แหละค่ะ ก็พี่เมย์เห็นไหมมันจะมีพวกลื่นๆแบบนี้นะคะ เราจะต้องใช้แปรงนะคะ ทองเหลืองขัดเท่านั้นนะคะ ทุกคนแต่ว่าซื้อเป็นแบบนี้เลยมันขัดสะดวกดีนะ ทุกคนนะ นะทุกคนพอเวลถ้าเราคือถ้าเราใช้ไอ้อะไรนะ ใช้แปรงขัดห้องน้ำล้างน่ะ มันจะไม่ออกนะทุกคนเราจะต้องใช้แปรงทองเหลืองขัดแบบนี้ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำเราเทน้ำอ่ะน้ำมันก็จะทำให้เป็นคราบนะคะ เราก็เลยจึงอันนี้เป็นน้ำที่พี่เมย์ซักผ้านะทุกคนเห็นไหมใช้สองต่อจ้าซักผ้าเสร็จล้างห้องน้ำต่อเลยนะจ๊ะเราจะได้ไม่เปลืองน้ำด้วย เพราะว่าค่าน้ำก็ ประหยัดอะไรได้ได้ก็ประหยัดค่ะ ยิ่งพี่เมย์นะคะ เป็นคนที่หาเงินไม่ค่อยเก่งนะคะ พี่เมย์จะต้องแบบว่า เออ ต้องใช้แบบต้องใช้เงินประหยัดเอาละกันถ้าเราหาไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าเราประหยัดเก่ง พี่เมย์ว่าเราก็พอจะมีพอกินมีพอใช้ได้นะคะเอามาดูกันสิสะอาดไหมคะ ว้าว ทุกคนห้องน้ำโคตรสะอาดนะดูดิ วาววับจับตาเลยค่ะ โอ้โห ไม่มีคราบอะไรเหลือง ติดตรงไหนเลยนะจ๊ะ ว้าว มีความภูมิใจในตัวเองมากๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะทำแค่นี้เสร็จพี่เมย์ก็ภูมิใจแล้วนะคะ ทุกคนอ่าเดี๋ยวไปให้ไปดูนี่พี่เมย์มีผ้าขนหนูกี่ผืนนะคะ ว้าว <laughs> ผ้าขนหนูนะคะ ที่จะใช้แล้วก็เอามาใส่แบบนี้แล้วก็ใช้นะคะ สะดวกสบายค่ะ